สวัสดีค่ะ ยายสอนสิพาพี่น้อง ตอยฟักผักกระเด้าด้วยจ้ะพี่น้อง โควิดมันหลายต้องใส่หน้ากากด้วยพี่น้องเด้อ เลยมาถึงประเทศไทยแล้วเนี่ยค่ะ นางเศร้าเมื่อยเด้อค่ะ เมื่อยแห้ง นี่ต้นผักกระเด้า เห็นบ่นี่ นี่ใส่ยาคอนยากรมันต่อยไปทางไหนวะน่ะ ก่อนอื่นกับยายสอนก็กราบขอบพระคุณหลายๆนะจ้าเด้อ ที่มาซอยยายสอนจนว่าได้มีโฆษณาเขานะจ๊ะแต่ว่าอีกด้นปานใดล่ะฮะจังสิ พ้นวิกฤต ของอย่าง แมงมีขอโทษด้วยแมงมีมันเข้าจมูกยายสอน ยายกรไปหาเกี่ยวอยู่เพิ่นสิเอาเกี่ยวมาเกี่ยวอันนี้ผักสะเดา เป็นจังไดพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งบ่ สุขูสุคน สมองสุบอนทั่วโลกทั่วประเทศไทยนะจ๊ะ คือสิบ่เมื่อยคือสิบ่หนาวคือตั้งยายสอนล่ะมั้ง แต่ว่ามื้อนี้อากาศเพิ่น ร้อนแหมอึงตึงเลยลมก็บ่มี ยายสอนมาโศกหญ้าจะสิเป็นลมแล้วนี่มามาโศกหญ้าให้งัวพี่น้อง มาเด้อยายกรมาเด้อให้ยายสอนนั่งพร่ำเพรื่อหาหมู่หาพวกอยู่นี่ <laughs> โอ้ยแต่ละมือแต่ละมือกำลังได้ออกจากบ้านมื้อนี้พี่น้อง ตอนนั้นก็อยู่ตะเลียงตะหลาน แม่เพิ่นมาเพิ่นเลยพาไปเที่ยว ยายสอนก็เลยได้โอกาสออกมา นอกบ้าน ดูยายกรเด้อเดินมาแล้วแทบถึงแทม
เดี๋ยวสอนปอเดี๋ยวสิไปเอาออกนอกก่อน
อ่ะ อ่ะ
เอาล่ะ เอาเสียมสับเอามันสิได้
สับอะไร ให้ยายกรให้ยายสอนเกาะยังไงยายสอนถ่ายทำอยู่นี่ จะเอามือไหนไปเกาะเอามือไหนถือกล้อง
อืม
<laughs> มัดเกี่ยวก่อนพี่น้องยายกรมัดเกี่ยวก่อน <laughs> ให้ยายกรเพิ่นมัดเกี่ยวกันเนาะพี่น้องเนาะ
เอาบ่สุอย่างเนาะ
เอาทุกอย่างที่ขวางหน้า
กำหอดเกี่ยวว่ามือเจ้าของ
ถามมาไปแก้วปนประตูได้จ้าเด้อ พี่น้อง <laughs> ลมหนาวผ่านไปความร้อนก็เข้ามา แล้วก็ทำให้เราขี้มูกไหลโอ้ยตื่นขึ้นมาจ้ามแฉบแฉบอยู่ ประมาณจ้ามฮัดเชยฮัดเชยฮัดเชย ดูยายกรไปด้วยเนาะเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ <laughs> จังใดก็ฮักสุขุสุคนเด้อจ้าเด้ออย่าถิ่มอย่าปากันเด้อจ้า อ้าวยายกรเริ่มต่อยแล้ว ยายกรไปต่อยตรงไหนบางบ่บางต้นบ่มองเห็นยายกรไหม นั่น วิวก็สวยเนาะเห็นไหมต้นมะพร้าวเรียงกันลาบซาบอยู่ <laughs> ก็ได้ละถือมาให้พี่น้องมือแดงไปดอกจังใดไปหน่วยจังใด <laughs> นี่ทางนี้นี่กันงามนี่ มันกำลังออกดอกใหม่ๆพี่น้องจิ้งกับปนกบเนาะโอ้ยแซ่บคักเนาะพี่น้อง ผักกระเด้านี่เขาว่าแก้วกับอหย่างไรยะก้อนอหย่างน้ำพริกน้ำปลาหวานบ่
เออ
เขาว่าจังแซ่บเด้อพี่น้องแต่ยายสอนผลมากับปนกบ
ป้าหวาน
หึ
ไม่ได้พริกหวานป้าหวาน
น้ำปลาหวานน่ะน้ำปลาหวานไม่ใช่น้ำปลาหวานใส่มะม่วงน้ำปลาหวานใส่ผักกระเดาเรา <laughs> เกือบ ผักกระเดาเรานะ <laughs> โอ้ยพอแล้วก็มวน
จะบอกพี่น้องฟังมาจังได
<laughs> ถือว่าเบิ่งได้ดอกงามบ่ยายสอนถือแต่กล่องอย่างเดียวมันยางไปบ่ได้ <laughs> กำลังกินงามๆเลยพี่น้องกำลังขึ้นอ้อแอะกำลังเป็น โอ้ยมืดบ่พี่น้องมืดบ่หึ <laughs> ฝุ่นยายก้อนอื้อๆอยู่ฝุ่น
รวมพลัง
เติมพลังพอได้เอาเฮ็ดเบิ่ง ทั้งงัวทั้งอันนั้นเอาเบิดสุอยางเนาะพี่น้องเนาะ
เอาบสุยางเดี๋ยวก่อน ไปอีกแล้วยายสอนที่เฮ็ดทอยเขาบอกว่าโอ้เกี่ยวข่อยกับลูกกับพี่น้อง
ถือไปพี่น้องมันก่อนดอกมันงามบ่
ไหนล่ะ เฮ็ดบกเกี่ยวใส่กันเบิด
ตอนนั้นก็ไปเฮ็ดคลิปเก็บผักกระเดาอยู่พูนไปเอางัวอยู่พูนนี่ตอนนี้ก็เฮ็ดอยู่วันนี้นี่ใกล้ๆบ้านนี่แหละ พอยายสอนขี่จักรยานมานะพี่น้อง ได้ขี่รถไถทำงานบ้านเฮา นี่นี่สองยอดนะ เก็บผักกระเด้านี่ก็บ่ได้เฮ็ดด้นดอกเฮ็ดแค่ห้าหกนาทีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ยายสอนแกะ พี่น้อง แกะเอาเด้อ
เออ มา ดอกงามๆตุ่มๆมาเอาไปแก้วปลูกกบเด้อนี่ อืม
กบใส่กบเลี้ยง
กบเลี้ยง <laughs> ยายก่อนว่ากบอยู่ไสยายก่อนว่า โอ้ยถักอะไรยายสอนนี่ก็เด่น นี่ เยอะแยะเลย มาเอาด้วยจ้ะมาเอาด้วยจ้ะ
หายไปทางไหนบ้าง
มาเอาไปแก้วด้วยจ้ะ นี่
มันไหนงามๆข่อยเหลื่อมตา โอ้ยหนอดสองสามหนอด
เดี๋ยวตั้งกล่องก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องมาหักผักกระเดานำกันเด้อ หักยอดมันเนาะนี่ สงสัยยายกรจะไปมัดขายอีกละมั้ง
ลวกลวกเอาไปขาย
ยายกรบอกว่าจะไปลวกๆจะไปขายจ้ะพี่น้อง อยู่บ้านห้าวพืชดอกพี่น้อง ของกินของอยาก ถ้าขยันนะถ้าไม่ขยันก็ไม่ได้กินนะคะ ถ้านอนอยู่แต่บ้านนะไม่ได้กินเด้อค่ะได้กินอยู่ถ้าเอาเงินไปซื้อเอาเนาะ สวยไหมคะ <laughs> นี่ ไม่ ห้าบาทค่ะนี่ห้าบาทค่ะ ห้าบาทนะคะ เดี๋ยวหักใส่อีกก็เป็นสิบบาท นี่สิบบาทค่ะกำใหญ่ๆค่ะสิบบาทค่ะ
นี่ไปแกะออกน้ำ กินไปเลย เดี๋ยวไปอันไผ่เสียม ไผ่เสียมข่อย
ยายก้อนว่าให้เก็บใบแก่ออกน้ำยายก้อนว่าตัวใดนอใบแก่ตัวใดนอใบอ่อน
เก็บใบออกมานำเลย เอามาใหม่
พูนพี่น้องไปเอาหน่อใหม่อีกแล้วโอ้ ยายก้อนเนาะขยันอีหลี ขยันไม่เกิน ยายกร แต่ไม่รู้ว่าเอาเงินไปไว้ที่ไหนขายได้ทุกวัน มันบอกให้รีใบมันออกน้ำพันวะพี่น้อง ใบไหนก็กินได้เนาะมันเป็นยาเนี่ยนี่ สะเดา ยายสอนซองเบิ่งมามันจากหน้าที่เลยพี่น้องจ้า ใครอยากจะเอาไปกินตำป่นมาเอาด้วยจ้าเด้อ ใบแก่เพิ่นว่าเอาใบแก่ออกเพิ่นว่าเอา ยายสอนก็ว่าอ่อนอยู่เลยเพิ่นว่าใบแก่ อู้ พี่น้องเบิ่งให้แหน่จักนาทีอย่าสวยบ่เห็น โอ้ย ตอนนี้ก็ประมาณ ห้าโมงเช้าบอกยายกร กินข้าวแล้วก็ออกมานี่แหละ ทำคลิป ที่ตะเพงเก็บปลามาแล้วก็ต้มปลากิน แล้วก็ออกมานี่แหละพี่น้อง ต้มปลากินก็ว่าสิลงคลิปก็ย้านพี่น้องเบื่อ ก็เลยบ่อันนี้ เอาไว้จะปิ้งต้นปิ้งเนาะพี่น้องเนาะคอยเบิ่งเนาะ ผักกระโดนผักกระเดา นี่แหละจ้ะห้าบาทจ้ะ <laughs> ห้าบาท กินได้ทั้งครอบครัว มันอ่อนเบิดเองนี่แสเอาตัวใดออกยายสอนโมโหใบแก่ โอ้ บ่ได้รีใบแก่ออก อันไหนใบแก่เนาะนี่เนาะไม่รู้จักหรอกเด้อพี่น้อง เห็นแต่ใบอ่อนๆก็กินได้แล้วนี่ จากหน้าที่เหรอพี่น้องผลกระไรควายออกมาแล้ว จะเอาควายไปเลี้ยง เอาซาลาเปามาขายแล้วพี่น้องเอ้ย
ขนมจีบจากเอกชัยนี่ก็ถูกลูกละหนึ่งบาท ขนมจีบเอกชัยลูกละหนึ่งบาทอร่อยอร่อยค่ะ ขนมจีบลูกละหนึ่งบาทเอกชัยขนม หรือจะเป็นซาลาเปาเอก
เอาฝากสุขูสุคนสุหมองสุบอนด้วยจ้ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เด้อค่ะ บ๊ายบาย รักนะคิดถึงทุกคนนะคะ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อ ให้ร่ำให้รวยเด้อจ้ะปีใหม่เด้อ บ๊ายบาย